ง่ายๆครับต้นทุนบ่แพงเลยครับการเลี้ยงกุ้งฝอยนี่ แต่ว่าหลายคนเอาไปเลี้ยงแล้วมันมีปัญหาหนึ่งมันตายสอง มันบ่ออกลูก นี่คือกุ้งฝอยที่เลี้ยงแบบบ่ตายแล้วก็ออกแม่แพร่ลูกครับพี่น้องถือว่าประสบความสำเร็จเลยครับเป็นไปละ ตัวนี้แค่แก่เดียวเลยครับแค่มุมเดียว ยังเหลืออีกอยู่ฝั่งที่ครับ มีน่าจะประมาณ4 โลครับที่เหลือไว้เฮ็ดพันธุ์ที่เหลือผมม้วนก้อนหน้านี้ ผมขายออกไปแล้วมันก็เหลืออยู่นี่แหละครับ บ่ตายครับพี่น้องแล้วก็ ปัญหาเรื่องกินกันกับบ่มีเพราะว่าเขาเฮ็ดบ่ให้เขาเครียด ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องอีสานเกษตรครับกับบ่าวสรามน้อยทองเนตรนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องสิพามา เตรียม สถานที่เลี้ยงกุ้งฝอยครับพี่น้อง อย่าเพิ่งไปหามาเลี้ยงก่อนครับ ต้องหาหม่องเลี้ยงก่อนจังหากุ้งมาเลี้ยงครับ ถ้าว่าซั่น มันจะยุ่งยากครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับนี่คือ EP 1/5 ครับ การเตรียมบ่อแล้วก็ การเตรียมสถานที่ เตรียมบ่อให้เหมาะสมแล้วก็ เอาแม่พันธุ์ลงในบ่อต้องลงซ้ำใดครับพี่น้องเพื่อให้เขาขยายแล้วก็บ่ให้เขากินลูกเจ้าของ ให้มันขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ เจริญเติบโตขายได้เงินครับพี่น้อง อันนี้คือนี่ครับ อันดับแรกก็คือผมเลี้ยงในกระชังและกระชังก็อยู่ในสระ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ตัวนี้กระชัง นี่กระชังเอาขึ้นมาเฮาก็มายิงใส่สี่มุมแล้วก็เอาผ้าดำครับ นี่คือผ้าดำ นี่ครับผ้าดำ ผ้าพลาสติกครับถ้าดีแน่ก็เอาแบบทน UV แน่มันจังสิได้ทนครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบธรรมดาครับแต่ว่าเว้าสู่ฟังซื่อๆดอก แล้วก็เย็บครับเย็บข้างบนเย็บข้างล่างข้างบนนี่บ่ต้อง นี่ครับ ข้างบนนี่บ่ต้องเย็บทีครับเย็บห่างๆเพราะให้มันบ่หลุด แต่ว่าข้างล่างนี่ต้องเย็บให้มันที ถ้าบ่ทีกุ้งมันก็จะ ดันขึ้นมาครับเวลา ลมพัดหรือว่าเวลาจังใดก็ตามนะครับตัวนี้เราป้องกันไว้เย็บให้มันทีๆไปครับตัวข้างล่างถ้าผู้ใดมีจักรก็สั่งเย็บเลยครับสบาย ตัวนี้ผมเฮ็ดแบบใส่มือเจ้าของมันอาจจะบ่สม่ำเสมอบ่เป็นหยังครับตัวนี้บ่เป็นหยังเด้อ หลังจากเราเตรียมบ่อแล้วเป็นกระชังจังซี่แล้วครับนี่ข้างล่างก็จะ สูงกระชังครับ เมตร 20จะพอดีครับอย่าเอาลึกกว่านี้เพราะว่า กุ้งบ่มักน้ำลึกครับกุ้งจะอยู่ประมาณ เมตรหนึ่งครับ อาศัยอยู่น้ำประมาณเมตรหนึ่ง แล้วนี่ครับ เขาก็จะเย็บตีนมาให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวอย่างครับพี่น้อง จะพาไปดูตัวอย่าง พี่น้องหลังจากเฮาเฮ็ดกระชังเรียบร้อยแล้วเนาะ กระชังหนึ่งกระชังนี่ประมาณ 200-300 ครับ ก็ถือว่าประหยัดต้นทุน สิได้ซื้อแค่กระชังอย่างเดียวครับ นอกแล้วพันธุ์กุ้งเฮาไปหานำธรรมชาติก็ได้ครับ ถ้าบ่อยากซื้อเขา นี่ครับ นี่คือเป็นที่เลี้ยงครับ ตัวนี้คือพ่อแม่พันธุ์ พ่อแม่พันธุ์อยู่นี่ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงครับ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงนี่จะมีประมาณ 4 โล 4 กิโล แล้วก็ขายไปแล้ว ตอนนี้มันจะเหลืออยู่ประมาณ 2 กิโล มันก็จะถืกกระชังละ 1 กิโลครับ ผมจะแยกออกไป เพราะตอนนี้แม่พันธุ์นั้นเริ่มจะไข่แล้ว เริ่มจะวางท้องวางไข่แล้ว แต่เขาจะบ่ไข่ครับ ถ้าน้ำจั่งซี้เขาจะบ่ไข่ แม่นเลี้ยงบ่ตายก็จริง แต่ว่าเขาจะบ่ออกแม่แพร่ลูก บ่ไข่ครับ บาดวิธีการครับ วิธีการเขาก็จะคัดเอาตัวไข่นั่นแหละครับ เอามา 1 กิโลต่อ 1 กระชัง การปล่อยนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ 1 กิโลต่อ 1 กระชัง ตัวนี้มีแต่ลูกเขาเด้อครับนี่ เป็นลูก เป็นกุ้งลุงรุ่น แล้วก็ตัวที่กำลังเป็นสาวมันก็เริ่มจะไข่ครับนี่ เห็นบ่ เขาจะขึ้นมาจับเต็มเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่คือกุ้งรุ่น แล้วก็มันจะมีตัวทั้งไข่นำก็มีครับพี่น้อง พอมันมีตัวไข่ เราก็จะแยกตัวไข่นั้นออกไปใส่กระชังตัวนั้น หม่องเตรียมไว้ อันดับแรกต้องเตรียมแบบนั้นก่อนครับ และที่สำคัญนั่นนะครับ ถ้าเลี้ยงอยู่ในสระหรือบ่เลี้ยงในกระชังแบบนี้ สิ่งที่จะบ่จำเป็นที่ต้องเฮ็ดก็คือพวกไม้น้ำครับ บ่ว่าสิเป็นผักบุ้ง ผักตบ หรือบ่อิหยังก็ตามนะครับ จอกแหนนี่บ่จำเป็นต้องเอามาใส่นะครับ ถ้าจะใส่ผมแนะนำให้ใส่เป็นพวกรังเทียม เป็นพวกฟาง เป็นฟางนะครับ เป็นฟางที่เฮาเอามาตัดเฮ็ดเป็นสอยๆ แล้วครับ แล้วเอาถิ่มลง แบบนี้จะดีกว่าครับ เพราะว่าหยังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอยู่ตรงพุ้น เพราะว่าเอาอยู่นี่ก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะเกิดตะไคร่น้ำครับ เพราะว่าถ้ากุ้งมันกินบ่ทันนี่ มันจะเกิดตะไคร่แล้วมันจะเกิดการอุดตันนำระบบแพลานของเฮา แล้วเฮ็ดให้กระชังนี่ เวลาเฮาจะดึงขายเนี่ย มันจะดึงยากครับ มันจะมีตะไคร่จับ มันจะบ่ได้ดึงง่ายจั่งซี้นะครับพี่น้อง มันบ่ได้ดึงง่ายจั่งซี้ แต่ถ้าพอเอากุ้งใส่ กุ้งมันจะกินเองครับ มันจะกินตะไคร่ มันจะทำความสะอาด ทำความสะอาดบ่อแบบบ่ให้ตะไคร่จับเลยครับ แล้วเราเอาออกซิเจนใส่ครับตัวนี้ เอาออกซิเจนใส่นำ บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อครับ ออกซิเจน ถ้าบ่มี ถ้ามีก็ดีนะ มันจะดีไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้น้ำนี่ใสครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ตะไคร่นี่จะบ่จับนำแพครับ เราสามารถยกขึ้นได้แบบง่ายๆเลย เห็นบ่ครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างเป็นกุ้งรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้เบิ่งอยู่ดอกว่ามันหลายส่ำใดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนะครับ ต้องเตรียมจั่งใดเนาะ นี่คือสำหรับใหม่ๆเลยครับ แบบเฮาได้แม่พันธุ์มา เฮาได้แม่พันธุ์มาแล้ว เฮาก็เตรียมกระชัง พอเตรียมกระชังแล้วก็เฮ็ดระบบน้ำ แล้วก็เปิดออกซิเจนใส่ แล้วเอากุ้งไข่ครับพี่น้อง เอากุ้งที่ไข่แล้วนะ มาใส่ในนี่ เขาก็จะเริ่มผสมพันธุ์แล้วก็ไข่ เอาตัวไข่แก่ๆก็ได้ครับ เขาจะมาไข่นำน้ำที่มันโตนลงจั่งซี้ จะเป็นระบบน้ำวนก็ได้ครับพี่น้อง ดูดจากในบ่อแล้วก็ปล่อยลง ตัวนี้จะเปิดอยู่บ่ดนครับ บ่ได้เปิดตลอด จะเปิดเฉพาะตรงที่เฮาจะเฮ็ดให้มันออกลูกเท่านั้น แต่ว่าสำหรับกุ้งที่มันเป็นรุ่นแล้ว เฮาจะเปิดแค่ออกซิเจนใส่นะครับ เข้าใจเนาะ บ่ได้เปิดใส่ทั้งเบิด ถ้าผู้ใดเฮ็ดระบบดีก็เปิดใส่ทั้งเบิดก็บ่มีปัญหาครับ ก็ดีคือกัน นี่แหละครับ เฮ็ดระบบน้ำให้มันหมุนเวียน ตัวนี้ผมเป็นระบบโซลาร์เซลล์ ก็เลยบ่ได้คิดเรื่องค่าไฟครับ มันก็จะโตนลงจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ตัวนี้สิใส่หนึ่งกระชังต่อ 1 โล เดี๋ยวเขาสิออกแม่แพร่ลูกไปเองครับพี่น้อง ประมาณ 3 เดือน 3 เดือนกว่าๆครับ ก็สามารถจับขายได้ เฮาก็คัดแม่พันธุ์ไว้อีกโลนึง ก็เฮ็ดแม่พันธุ์รุ่นต่อไป แล้วก็ขายครับพี่น้อง สำหรับตรงนี้คือตรงที่ให้อาหารนะครับ ตรงที่ให้อาหารนี่ก็จะเป็นท่อ PVC เพื่อบ่ให้อาหารนี่หลุดออกไปข้างนอกนะครับ นี่แหละครับ สำหรับ EP นี่การเตรียมนะครับ ถ้าเฮาไปเลี้ยงแบบบ่ได้เย็บผ้าดำ มันจะเฮ็ดให้กุ้งนี่ออกหนีเบิดครับพี่น้อง กุ้งจะออกหนีเบิด นี่เนาะ ถ้าเฮ็ดจั่งซี้จะบ่มีปัญหาครับ ง่ายๆครับ ต้นทุนบ่แพงเลยครับ การเลี้ยงกุ้งฝอยนี่ แต่ว่าหลายคนเอาไปเลี้ยงแล้วมันมีปัญหา หนึ่ง มันตาย สอง มันบ่ออกลูก แล้วก็สิประมาณหลักๆจั่งซี้ล่ะครับ เลี้ยงยากเลี้ยงหยังว่าซั่น แต่ว่าตลาดนี่ต้องการสูงแฮงเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ผมก็เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยขาย แล้วที่นี่ครับพี่น้อง ถ้าเฮาเลี้ยงในบ่อกับเลี้ยงแบบนี้ ตัวใดดีกว่ากันนะครับ ดีที่สุดมันจะมีอยู่สองแบบครับ ดีที่สุดและต้นทุนน้อยที่สุดก็คือหนึ่งนะครับ เลี้ยงในบ่อดินเลย ให้อาหารเอาปลาออกเบิดเลี้ยงแต่กุ้ง สองก็คือเลี้ยงในกระชังครับ มันจะเป็นน้ำอยู่นี่ เพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดน้ำวนใส่ มันจะมีออกซิเจนถึงเราบ่เปิดออกซิเจนใส่มันก็กุ้งก็จะบ่ตายครับถ้าเฮ็ดจั่งซี้แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงในบ่อปูนปั๊บนี่ถ้าเราดูแล หรือบ่ได้ดูแลเรื่องน้ำเรื่องออกซิเจนนะครับมันจะมีปัญหา เรื่องกุ้งตายถ้ามันได้ตายตัวนึงมันจะตายเป็นฝูงเลยครับ ตัวนี้ผู้ใดเคยเลี้ยงก็สิรู้จักดีเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกุ้งนี่ครับกำลังตื่น นี่ครับกุ้งที่เราจะคัดเอาไปใส่ เห็นบ่น้อพี่น้อง นี่ครับกุ้งฝอยครับ เบิ่งเด้อครับนี่ หลายแห่งครับพี่น้อง นี่คือกุ้งฝอยที่เลี้ยงแบบบ่ตายแล้วก็ออกแม่แพร่ลูกครับพี่น้องถือว่าประสบความสำเร็จเลยครับเบิ่งติล่ะ ตัวนี้แค่แก่เดียวเลยครับแค่มุมเดียว ยังเหลืออีกอยู่ฝั่งที่ครับ มันมีน่าจะประมาณ4โลครับที่เหลือไว้เฮ็ดพันธุ์ที่เหลือผมม้วนก่อนหน้านี้ ผมขายออกไปแล้วมันก็เหลืออยู่นี่แหละครับ บ่ตายครับพี่น้องแล้วก็ ปัญหาเรื่องกินกันก็บ่มีเพราะว่าเราเฮ็ดบ่ให้เขาเครียด แต่ว่าอย่ายกกระชังดูเท่านั้นล่ะครับเพราะว่ามันจะมีกุ้งไข่อยู่ เพราะกุ้งไข่มันจะเต้นพอเต้นแล้วมันจะเฮ็ดให้ไข่น่ะเขาหลุดออกไปแล้วก็เป็นไข่ที่ ฟอครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้เนาะครับ รอติดตาม EP ต่อไปครับจนกว่าจะ ฮอด EP ที่5แล้วครับพี่น้องถึงขั้นจับขายตลาดอยู่หม่องใดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไปซ้ำนี้นะครับพอกันใหม่ครับผมกับ Ep 2ครับผม ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามนะครับขอบคุณครับ